มากอดเนาะ
โอ้โห สุดยอดเลยอะหมาตัวเนี้ย หนุนแขนยายเลยอะถ่ายคลิปไม่ทันตอนที่ลงมา อยากเข้ามาแย่เลย
คิดถึงยายเหรอลูก
แม่อยู่ไม่กล้าเข้า
ไม่ใช่คิดถึงยายเหรอ
หนุนแขนยายเลยอะจะแย่งยายนอนอีกนะเนี่ย ตาย
อื้อหือ
อย่าดื้อนะ
ลุกเหลือไปแล้ว
ทำดีๆ ไปอยู่ที่หนูไหมลูก
อย่าเขียนที่นอน
โอ้
เอาหัวหมุนเลย
โห อย่ากวนยายนะ ดื้อไม่มีใครรักนะ ดู ติดยายจริงๆอ่ะตามแต่ทุกย่างก้าว แต่พอแม่อยู่บ้านไม่กล้าเข้า
อ๋อมันก็
เมื่อคนเหงาสองคนมาเจอกัน
มีอะไรก็แบ่งกันกินนะเนาะ ยายกินอะไรทองแท่งก็ได้กินไอ้นั่นน่ะแต่ไม่ค่อยจะกิน
ดูตัวดิดูตัว ตัวใหญ่กว่าคุณยายเยอะเลยเนี่ย ตัวใหญ่กว่ายายเยอะเลย
นักเท่าไหร่เนี่ย
นะ20 กว่าโลไม่ได้ชั่งเลยตอนหลังอ่ะ